สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สู่คุณสุกคนครับผม มาผมมาพอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับวัน JO1 Official นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้น้ำเนยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผม วันนี้ก็มาพาพี่น้องมาวัดดอนขนากเนาะครับเนาะ นะครับเนาะสถานที่ แลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของ บ้านแพ้วสมุทรสาครเนาะครับวัดดอนขนากเนาะครับ ผมมาพี่น้องมาทำบุญครับ ทำบุญ ขอโชค ขอชัยนะครับวันนี้วันที่15มื้ออื่นก็16แล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสมา ทำบุญขอพรกันนะครับเนาะ พี่น้อง เอาพี่น้องเดินชมบรรยากาศนะครับเนาะ
เธอต้องเอาของสูงๆจักหน่อย เอาต่ำเขาก็อ้วนตัว
เบิ่งเจ้าของผู้ต่อย
เอออ้วน
ก็ดีนะมึง
นั่งเนี่ยเอาถ่ายนั่งเนี่ย
มันบ่ได้